ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบ เจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา
อะไรก็เรียกไปรายงานตัว เขาก็ให้เลือก ว่าจะไปทำงานที่ส่วนงานไหน เพราะฉะนั้นผมตัดสินใจทันทีเลยว่าผมเลือกสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม เพราะว่า ผมชอบใจชอบงานทางด้านส่งเสริม ชอบทำงานกับคน
วันที่ 1 กรกฎาคม 2025 ครับ แล้วก็ปฏิบัติงานที่ ศูนย์ส่งเสริม และฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ มาตลอดครับ จนถึงวันเกษียณเลยครับ
ก็มาสอบบรรจุที่นี่เมื่อปี 2525 ตอนนั้น เราก็เริ่มรับราชการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวา 2525 มา
มาโดยการแนะนำของ พี่ชาย ที่จะเข้ามาอยู่ที่นี่ ในตำแหน่งพนักงานขับรถ
เรียกตำแหน่งขึ้นมาว่าอยากได้เจ้าหน้าที่ธุรการ เราก็เลยได้มาอยู่ที่นี่ก็ มาที่ศูนย์ส่งเสริมเนี่ย เดือนพฤษภา ปี 2524
เบ็ดเสร็จทำที่ศูนย์ได้ประมาณ 33 ปี ที่ทำมานะได้ 33 ปี
ใครมาทำงานก่อนก็เป็นพี่ ผมมาทำงานทีหลังก็เป็นน้อง แล้วผมมาน้องอายุน้อยที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนในฝ่ายส่งเสริมเนี่ย ก็จะใช้งานผมทุกคนน่ะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าหัวหน้าผมคนไหน เพราะว่าเขาใช้งานผมทุกคน เพราะว่าอายุน้อยกว่าเพื่อน ใครๆก็เรียกใช้
โดยที่เราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ ไม่รอแล้วงานอะไรก็ไม่รอแล้ว พอรู้ว่ามีรับสมัครก็มาเลย
ตั้งแต่เริ่มทำงานแรกๆก็สนุกกับการทำงาน เพราะว่าพี่ได้ไปเรียนรู้งานหลายด้าน
รถทั้งหมดมี 14 คัน เพราะฉะนั้นมีพนักงานขับรถอยู่ประมาณ 4 คน ซึ่งโครงการเยอะมาก
ให้ระดมพลคนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้สำเร็จเนี่ยนะหรือว่ามีงานกิจกรรมอย่างงานโคเนื้อเข้ามาอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะเฮระโลไปช่วย
อาจารย์ภูมิไม่เอา อาจารย์ภูมิบอกตัวเล็ก สมัยนั้นก็ตัวเล็กจริงๆน้ำหนัก44 43แล้วก็ เหมือนเด็กผมยาวถักเปียยาวยันตูดอะไรก็เหมือนเด็กๆอาจารย์ภูมิบอกว่า ไม่ไหวปัดหน้าเอ้ยว่าไม่ไหวหรอก
สมัครวันสุดท้ายพอดี อาจารย์ภูมิแกเลยถามว่า ขับรถเป็นไหม ทำสวนเป็นไหมบอกเป็น พอเป็นก็พอดี อาจารย์ภูมิก็เลยบอกว่าเอางี้ พรุ่งนี้มาทดลองงาน
ว่าหอพักเราไม่มีกระจก ในห้องพัก ให้ผมไปติดตะขอเสื้อยกทรงครับอาจารย์ อาจารย์ภูมิหัวเราะกากเลย แต่แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอาจารย์ภูมิแกทำงานไว ซื้อกระจกไปสั่งทำกระจกมาติดไว้ที่หอพัก นี่คือเป็นที่มาที่ไปของการติดกระจกที่หอพัก A B A B C D
ก็แถวๆตลาดกำแพงแสนนี่แหละครับแต่ที่มีเรื่องโจ๊กบางนั่นคือ เขาหัวเราะกันทั้งคันน่ะในขณะที่อาจารย์ชลีเนี่ยแก นั่งเฉยแกไม่หัวเราะเลยนะครับ แล้วพอรถวิ่งไปถึงบางเลน ท่านอาจารย์ชลีแกก็ หัวเราะขึ้นมาคนเดียวพวกเราก็งงว่าหัวเราะอะไร แกก็เลยบอกว่าแกนึกออกแล้วเมื่อกี้เนี้ยที่เล่ากำแพงแสนมันโจ๊กยังไงนะครับ
สมัยก่อนโรงพิมพ์มันจะมีแบบ ถ่ายฟิล์มออกมาใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมาเก็บ layout ก็คือการที่เอาสีมาแต้มๆตามแผ่นฟิล์ม แล้วก็เก็บเล่ม เราจะต้องโรเนียวแล้วเราก็ต้องมาเก็บเล่ม ตอนเย็น พอเลิกงานแล้วทุกคนก็จะมารวมกันเก็บหนังสือเพื่อจัดฝึกอบรม
สนุกมาก happy กับงาน โหอยู่ลุยกันแหลกลานเลยละงานอ่ะชอบ คือเราชอบด้วย แต่งานส่งเสริม งานจัดอบรม งานรับวิทยากร เป็นหลักที่นี่นะ
ทุกคนอาจจะไม่คิดหรอกว่าสูงเสริมมีห้องสมุดด้วยนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นห้องถ่ายเอกสาร ทำห้องสมุดบันทึกรายการเอกสารติดเลเบลแล้วก็ขึ้นหิ้งหนังสือ รันเลขหนังสือ คือตามโครงสร้างแล้วก็ตรงนั้นเขากำหนดให้เป็นห้องสมุดให้กับผู้อบรม
เป็นชีวิตใหม่ซึ่งมีอะไรดีๆที่เราไม่เคยเห็น ที่เราไม่เคยทำไม่เคยรู้เราก็มารู้อย่างเงี้ย
เราเคยคลุกคลีอยู่ที่นี่ ก็ที่นี่ก็เหมือนบ้านหลังที่สองหลังหนึ่งไง เราเคยคลุกคลีอยู่อะไรอยู่นี่ประจำ เช้าขึ้นมาตื่นเช้ามืด ทำงานบ้านเสร็จอะไรเสร็จผมต้องรีบเข้ามาที่งานนะ
ถ้าไม่มีอดีตก็ไม่มีปัจจุบัน ถ้าไม่มีปัจจุบันการมองอนาคตก็ยังมองไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากรุ่นหลังๆนะ
รัก ศูนย์ครับรักหน่วยงาน ช่วยกันทำงานอย่าไปคิดว่า นนธุระไม่ใช่นี่ธุระไม่ใช่นะครับ หัวใจของเราคืองานบริการ
เราจะ กลับไปอยู่บ้าน ว่างๆจากการที่เราได้มาทำงานตอนเช้าทุกๆเช้าได้เจอเพื่อนสนุกได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ เพื่อนน้องๆอะไรเงี้ยสนุกทุกวันอะไรเงี้ย
ถึงเราจะเป็นแค่เสี้ยวเดียวเล็กๆแต่ก็สามารถจะผลักดันให้องค์กรอยู่และเติบโตได้
เสียดาย อยากจะกลับไปสัก20 ปีนะที่เรา ลุยๆกันนะ น่าจะดี
รัก มันเหมือนบ้านอะ บ้านหลังที่สองถึงอยู่ที่นี่มากกว่าที่บ้านอีก ตอนใครว่าเดี๋ยวพี่ก็สบายแล้วพี่ก็ได้หยุดแล้วแต่พอไปบ้านไปคิดว่ากูทำงานอีกไม่กี่วันเองวันนี้ ใจหาย ก็ คิดถึงอยู่คิดถึงพี่ๆน้องๆที่เคยทำด้วยกันเนี่ย ไม่เอาละไม่ร้องไห้
ทำงานที่นี่ก็เหมือนว่าคิดเหมือนว่างานที่นี่ก็เหมือนบ้านทำงานที่บ้านเราเหมือนกัน ต้องตั้งใจทำเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ย
มันเป็นธรรมดา <laughs> เพราะว่าอยู่มานานเนาะ แต่ก็ยังผูกพันอยู่นะไม่มีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ให้ ช่วยเหลือให้จะขอคำปรึกษา ยินดีครับยินดี
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง